การระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาสร้างความเสี่ยงให้กับ 3 จังหวัด GISTDA เตือนความเสี่ยง จากการระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยาที่สามารถก่อให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาและคลองสาขาใน 3 จังหวัดปทุมธานี นนทบุรี และกรุงเทพ วันนี้ 9 พฤศจิกายน 2568 สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ GISTDA เปิดเผยข้อมูลที่น่ากังวลการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาสูงขึ้น และส่งผลให้เกิดความเสี่ยงของน้ำท่วมในพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำ โดยเฉพาะในจังหวัดปทุมธานี นนทบุรี และกรุงเทพ แผนที่ความเสี่ยง แผนที่ที่ GISTDA จำแนกพื้นที่เสี่ยงไว้ด้วยสีส้มและสีแดง ซึ่งระบุว่าหากระบายน้ำในปริมาณ 2,700 ลบม.ต่อวินาที จะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่สีส้ม และหากเพิ่มปริมาณการระบายน้ำเป็น 2,800 ลบม.ต่อวินาที จะส่งผลกระทบต่อพื้นที่สีแดง พื้นที่เสี่ยงในแต่ละจังหวัด ปทุมธานี พื้นที่เสี่ยงกระจายตามแนวสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่อำเภอสามโคกจนถึงเขตเมืองปทุมธานี นนทบุรี มีพื้นที่ริมแม่น้ำหลายจุดที่อาจได้รับผลกระทบอาทิอำเภอปากเกร็ดและอำเภอบางกรวย กรุงเทพ พื้นที่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาเช่นบางพลัด บางกอกน้อย บางกอกใหญ่ และธนบุรีควรติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด การติดตามและเตรียมความพร้อม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามสถานการณ์น้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาอย่างใกล้ชิด และขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยง เตรียมพร้อมขนย้ายของขึ้นที่สูง โดยเฉพาะในพื้นที่สีแดงและสีส้มตามแผนที่ GISTDA ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงติดตามข้อมูลจากหน่วยงานทางการอย่างต่อเนื่อง คำถามที่ผู้คนอาจถาม การระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยาจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ใกล้เคียงถึงใด ควรเตรียมความพร้อมอย่างไรเพื่อรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วม คุณมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการจัดการน้ำในพื้นที่เสี่ยง